สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้ปามาชวนกินข้าวเปียกค่ะ ก๋วยจั๊บญวน คันข้าวเปียกก็จะเส้นใหญ่ๆ นะคะ ก๋วยจั๊บญวนก็สิเป็นเส้นน้อยๆ ก๋วยจั๊บอุบลนะคะ อันนี้ปามีขิงซอยด้วย ก่อนจะออกไป มื้อนี้ปาว่าจะไปเก็บเห็ดค่ะ แมงอะไรบินออก ปรุงก่อนปรุง เพราะว่าในหม้อนั้นต้มแค่ใส่เกลือค่ะ รสดีสักหน่อย จะได้นัว ปรุงก่อนไหมคะปา โอ้ อาจจะไม่ดี กินรสจัดแล้ว ไปเดินป่า อาจจะเจ็บท้องนะคะ นี่ กระเทียมเจียว มาเลยค่ะ หาแนวมากินนำกัน เฮ็ดแบบปาก็ง่ายเด้อค่ะ อาหารปาแหม นี่ โอ้ย อายหม้อดำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ล้นถ้วยแล้วมันก็จะคนบ่ได้เนาะค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์ในคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณป้าน้อย ขอบคุณทุกคนค่ะ ผู้ที่ติดตามกันประจำนะคะ ว้าว ส่วนนี้เป็นมัน ปลาเท่า เท่ามันออกแล้วล่ะค่ะ เหลือแต่วิญญาณของมัน อันนี้เป็นเห็ดชากานะคะ เห็ดชาก้า เพราะว่าเห็ดที่เป็นอะไรที่เป็นเครื่องสมุนไพร หรือว่าเป็นชาที่ต้องดื่มนะ คนที่บ้านเขาไม่กินไม่ดื่ม อันนี้เห็ดชาก้า อันนี้เป็นรากฟันสิงโตค่ะ ซึ่งก็คนอื่นก็ไม่กิน เดี๋ยวนะ มีความขม ใบมันนะคะ ปาเอาแกงใส่หมู ทำเหมือนแบบใบขี้เหล็กนะคะ ส่วนรากเนี่ยเอามาเฮ็ดชา แล้วก็บ่ซั้นก็ต้มน้ำซุป เพราะว่าคนที่บ้านไม่มีใครกินเป็นชา ต้องทำน้ำซุป อันนี้ก็คือแฟนเขากินไปแล้ว เป็นข้าวเปียก ก๋วยจั๊บญวน ขม ขมนิดนึงค่ะ ถ้าอารมณ์กินแบบแกงขี้เหล็กนี่ก็จะอีกอย่างหนึ่ง แต่อันนี้มันเป็นแบบว่า เฮากินข้าวเปียกนะคะ มันก็สิรสชาติขมๆ มันก็สิบ่คือนะคะ แต่ว่าเฮาได้น้ำซุปมันละ แค้นมากค่ะ ข้นมากน้ำซุป แล้วก็เต็มชามมาก คนเครื่องปรุงยังไม่ได้ ฮองท้องก่อนไปเก็บเห็ดค่ะ ป้าอิ่มเอมถามปามาว่า บ่เห็นปาไปเก็บเห็ดเนาะค่ะ เห็ดดำ เห็ดขาส้ม อันนี้นะคะ ให้เป็นบทเรียนสำหรับคนอื่นนะคะเนาะ ปาก็ลองผิดลองถูกกันมาค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บญวน มันเป็นแข็งๆ มาเป็นห่อเป็นแห้งเหมือนขนมจีนแห้งนะคะ แล้วปาเอามาแช่น้ำ ไม่น่าจะเกิน 20 นาที ก็ควรเอาขึ้นจากน้ำได้แล้วนะคะ แต่มื้อนี้เอาแช่น้ำนานค่ะ นานเกินไป มันก็เลยไม่เป็นเส้น มันก็เลยเป็นเหมือนแบบสั้นๆ นะคะเนาะ แซ่บคือเก่าค่ะ หอมขิงมาก หอมขิงแฮงค่ะ ใส่หมวกไว้ ย้านลืมค่ะ ลืมถอด ย้านลืมเอาไปนำ เพราะว่าในป่ามันก็จะเย็นๆ นิดนึง แต่เราก็จะไม่ใส่หมวกกันหนาว แต่จะใส่หมวกแบบนี้ หมวกแก๊ป หอมขิงมาก อาหารเช้าที่ง่ายๆ เผ็ดทั้งขิง เผ็ดทั้งพริกค่ะ ฮ้อนค่ะ อะโวคาโด ซื้อมากินครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่ง ซื้อมาโลนึงนะคะ มันเอาใส่ตู้เย็นบ่ทัน ซื้อมาแล้วมันค่อนข้างจะแบบว่าพร้อมกินเลยนะคะ เม็ดใหญ่มาก อันนี้กินได้อยู่ กินทันอยู่ ใส่นมมะลิกินนะคะ ถ้าผู้ใด ใส่นมมะลิก็อร่อย กินแบบอะโวคาโดแบบไม่น่าเบื่อ ใส่สลัดก็อร่อย โอ้ นิ่มมาก นิ่มมาก เย็นค่ะ อร่อย ขอบคุณป้าน้อยที่ถ่ากินข้าวนำปาเนาะ มาค่ะ ย่านดีใส่ตาเนาะค่ะเนาะ มันแซ่บมาก มันเป็นแบบติดกระดูกอ่อนๆ นะคะ สันคอหมูนะ กระเทียมเจียวหอมมากเลยค่ะ ปลาเจียวเช้านี้อีกแล้ว เพราะว่ากระเทียมเจียวบ้านนี้กินเปลือง อาจจะไม่ดีสำหรับคนรักสุขภาพ ซีเรียสนะ กินให้มีความสุขนะคะ มีเพื่อสุขภาพบ้าง กินของอร่อยตามใจตัวเองบ้าง เห็ดขิงกับพริก เนื้อยุ่ยๆ แล้วค่ะ น้องหมา แหนได้บ่น้อ บัดนี้คือเผ็ดละ ปาจะเล็มนะคะ เล็มจนแฟนบอกว่า จ่งไว้ให้หมาแน่ เนื้อติดกระดูก คนมักเล็มนะ ไปเก็บเห็ดมาแล้ว ถ้าสมมุติได้เด้อค่ะ ก็สิซุปใส่ปลาซาบะ แต่ถ้าไม่ได้เห็ดจากในป่า เห็ดในตู้ช่องแข็งเราก็มี เดี๋ยวป้าจะเอาวิดีโอแปะใส่ในใต้ คลิปเดียวกันเนี่ยค่ะ เครื่องปรุงค่ะ มะขอนอยู่ข้างล่างเนี่ย แซ่บมาก ยุ่ยมาก ใส่ขิงเป็นเอกลักษณ์ของแบบข้าวต้มที่ป้าแบบ คุ้นเคยค่ะ ส่วนของมัน ในส่วนนี้ค่ะ เอาไว้ใส่ ปลานึ่ง กระเทียมเจียว อันนี้ซื้อมาจาก เมืองไทยเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าโลตัสหรือว่า อาจจะเป็นโลตัสหรือว่า เอ๊ะ ร้าน อ๋อ ร้านพลาสติกค่ะ ร้านพลาสติกที่เขาขาย โต๊ะเก้าอี้ จานชามช้อน อันนี้แก้ว คล้ายๆแก้ว ตับบดหรืออะไรสักอย่างนะคะ ป้าเอามาท่อน เอามาแทนที่แก้วตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นแบบ ที่มากับเขานะคะ แต่ตัวนี้ เอามาทอน เอามาแทนใส่ตรงนี้ เพราะว่ามันแตก พอดีเลยค่ะ พอดีเลยมีแบบ ใส่ที่แบบว่า ใส่อันนี้ได้พอดี ล็อกได้พอดี อิ่มพอดีละ ไปกินเกลี้ยงนะคะ ในคลิปที่ผ่านมา พอดี จัดให้มันหน่อยพอดีที่เจ้าของกินนะคะ เวลาจัดอาหารใส่ในจานที่เราจะกิน เพื่อไม่อยากจะให้มันเหลือนะคะเนาะ แต่ที่จริงเหลือเขาก็กินแหละค่ะ ร้อนแล้วก็เผ็ด เพราะหวังว่าแมงอยู่ในป่าที่ปาจะไปเก็บเห็ดมาเนี่ยค่ะ ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า หวังว่าแมงมันจะบ่อยู่ในป่าแล้วนะคะ เพราะว่าครั้งก่อนนะคะ แมงรุมป่า สี่ห้าตัวพร้อมกันเลย แต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ผ่านมาเนาะค่ะ อยู่นี่มันเกิดได้เป็นแบบความหนาวนะคะ น้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ เวลาในกระถางต้นไม้ปามีน้ำมีหยังขังซี้ มันจะเป็นน้ำแข็ง ปาคิดว่าแมงมันอาจจะตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ความอิ่มค่ะ กินให้หมด เพื่อความฟินของคนดูนะคะ มีคนต่างชาติด้วยค่ะ ฉันนึกว่าเธอจะกินหมด เธอกินบ่หมดอีกแล้ว เหมือนครั้งก่อนเลยนะคะ บัดนี้จะพยายามจัดอาหารให้แบบ กินแล้วให้หมดค่ะ กินแบบให้เกลี้ยงจานเลย ผักก็จะไม่ให้เหลือ ถ้าไม่จำเป็นนะ เสียตัวไม่ว่า เสียหน้าเนี่ยไม่อยากจะเสีย เอาวลีเนี่ยบ่ค่ะ เสียตัวเนี่ยหมายถึงว่า ตัวอ้วนขึ้น ตัวอ้วนขึ้นก็ไม่ต้องสน เพื่อผู้ชมสบายใจนะคะ อิ่ม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะ Counting down ใกล้ถึง 3,000 แล้วค่ะ ทั้งผู้ผลัก ทั้งผู้ดัน ทั้งผู้ดึงเนาะค่ะ ดึงให้ขึ้นถึง 3,000 ขอบคุณหลายๆ เอาไปแลกอิหยังเนาะ ยังบ่เปิดสร้างรายได้ค่ะ บ่สร้างค่ะ แต่ถ้าใครจะ สมมติว่า อนาคตอาจจะมีการโอนช่องนะคะ โอนให้ผู้สืบต่อ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ดึงกันเข็นปลาขึ้นภูเขานะคะเนาะ เข็นปลาขึ้นเขา ใกล้ถึง 3,000 แล้วค่ะ หลังจากที่ก็ทำมานานแล้ว แต่ก็ทำเล่นๆ นะคะเนาะ พอมีหมู่เว้านะคะ พอได้เอาอาหารมาให้เป็นไอเดีย หรือว่าเป็นหมู่คนไทยในต่างแดนที่แบบอยากมีหมู่เว้าหมู่กินเนาะค่ะเนาะ ปาก็หาหมู่กินคือกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวถ้าจั่งใดถ้าปาได้เห็ด เดี๋ยวปาจะแปะคลิปหลังจาก ไม่ใช่หลังจาก ในคลิปเดียวกันเนี่ยนะคะ ในท้ายคลิปนะคะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ
เห็ดไหมคะ เห็ดแม่ หัวแต่ออก ตอนนั้นปาเที่ยวมาเก็บอยู่เด้อค่ะ ปาบ่ได้ แล้วป่ามันก็แบบว่าเห็นแบบนี้นะ มันเหมือนสว่างนะ แต่ว่ามันทำให้ตาลายมากเลยนะ ป่าหน้าหนาวนะ นี่ อันนี้เพิ่งเข้ามาถึงจุดเห็ดนะคะ ยังไปได้ไม่ไกล ก็เห็นแบบนี้แล้ว ก็อยากจะได้ไซส์นี้ เด็ด แบบนี้ ถ้ามันเป็นกลุ่มก็จะสามารถเอามีดปาดเลยนะ นี่มาครั้งก่อนๆ นี่แบบครั้งล่าสุดอะที่คิดว่าจะไม่มาอีกแล้ว มันเห็ดไม่มี แล้วเราก็ต้องใช้สายตามองหนักมาก เพราะว่าใบไม้กับเห็ดมันสีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเห็นเห็ดแล้วปาจะให้เบิ่งอีกเทื่อนะคะ นี่ก็แก่ไปแล้ว ห่างๆค่ะ ยังไม่เห็นแบบจุ่มใหญ่ค่ะ อันนี้พอจะได้ไหมอ่ะ เก็บเล็กผสมน้อย เดี๋ยวก็ได้เยอะเองนะคะ พอได้อยู่นะคะ พอได้อยู่ นี่ มันก็จะเละๆหน่อย อันนี้บ่ขึ้นหรืออีหยังเนี่ย หน้ามืดตาลายไปหมดเลย ด้วยแสงที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ในป่า มันเฮ็ดให้เราแบบต้องเพ่งสายตาในการมองมากขึ้นนะคะ นี่ป้าก็เอามีดตัดแบบนี้ กะว่าได้สักพอกินก็โอเคแล้ว ต้นจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันอมน้ำไหมคะ ความหนาวยามมื้อคืนอีก ยามมื้อคืนเป็นน้ำแข็ง ยามมื้อเช้ามากอะละลายนะคะ เดี๋ยวลืมมีดอีก เอามีดใส่อันนี้ไปก่อน เก็บไปก็มองดูสัตว์ป่าไปนะคะ เผื่อว่าเขาจะตกใจเรา แล้วเราก็จะต่างตกใจกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการตัดต่อคลิปที่ยาวเกินไปนะคะ ป้าก็เดี๋ยวเก็บไว้ไปโฟกัสตรงที่ถ้าเจอเห็ดเยอะๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่าเนาะ แต่ก็สัญญาณดีนะคะ คือสัญญาณในการได้เก็บเห็ดมีนะคะ ก็คือถือว่าโอเคมากเลยนะ ครั้งก่อนที่มานี่ กับตัวเปล่า <laughs> แมงไล่มาเก็บเบอร์รี่ เพราะว่ากะว่าจะไม่เก็บเห็ดแล้ว แต่พอทีนี้เห็ดมันก็มีให้เก็บอยู่ แล้วก็ถือโอกาสมาข้างนอกด้วยนะคะ เพราะว่านานๆทีจะมีแดดนะคะ ก็พอมีแดดแล้วก็อยากออกมาย่างเล่นนะคะเนาะ ในป่ารับอากาศ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปต่อ มีพอให้เก็บได้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้บรรยากาศกับแสงสี แสงที่สอดออกมา จากตะเว็นนะคะ สู่ต้นไม้ทำให้เราตาลายได้ นี่นะคะ เห็ดมันก็จะไปทางเน่าแล้วนะคะ ก็จะเริ่มแก่เริ่มเปื่อย แต่เห็ดอันนี้มันจะออกหน้าหนาวเลยค่ะ มันออกถึงหน้าแบบว่ามีหิมะตกนะคะ ก็จะเก็บได้ ก็หลังจากนี้ก็หิมะตกก็ไม่ได้อยากจะเข้าป่าแล้วนะคะ ก็รอไปอีกเดือนนะ กรกฎา ก็จะได้เก็บเห็ดผึ้ง อุ๊ปส์ โตทากบ่ค่อยมีแล้วล่ะค่ะ นี่นะ นี่เปื่อย เปื่อยแล้ว แสงสีในป่า อีกหน่อยกลับละค่ะ ได้อยู่นะ นี่ถ้าตรงไหนที่มีต้นเฟิร์น ขามันก็จะยาว เดี๋ยวขอเก็บต่อก่อนนะคะ อันนี้เป็นเห็ดที่เก็บมากองไว้เพื่อที่จะตัดขา เบิ่งดูค่ะ เบิ่งเห็ด เฟิร์นมันยาวมากนะ เฟิร์นมันสูงนะคะ มันนิ่ม แล้วก็ทำให้เห็ดเนี่ยดอกใหญ่ นี่ ยาวเท่าฝ่ามือนะคะ เป็นเห็ดอันเดียวกัน เห็ดชนิดเดียวกันกับที่ปาเก็บมานะคะ แต่ว่าตรงนี้มันเฟิร์นมันสูง แล้วก็มันทำให้เห็ดใหญ่ด้วย ลุกหา <laughs> ลุกหาแถวรอบๆนี่ค่ะ เดี๋ยวปาก็จะใช้เวลาตรงนี้ ตัดขาเห็ดนะ นี่สะออนมาก ว้าว มันเป็นชั้นหนามาก นี่หัก โอเคนะคะ ได้ปิดคลิปแบบได้เห็ดสวยๆแล้วนะคะ นี่ เป็นดอกไม้ไปเลย ว้าวว้าวว้าว อันนี้ใหญ่มาก นี่ ยาวเกินฝ่ามือเลยค่ะ โน่น หลายซ้อนมาก จะบอกว่าเก็บเห็ดฤดูหนาว ดอกใหญ่มากๆ นะคะ มาครั้งก่อนก็มาป่านี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็นดอกน้อยมาค่ะ เฮาก็บ่ได้เก็บมันไหมค่ะ พอบ่ได้เก็บแล้ว แล้วมันก็โตมา มันก็เป็นแบบนี้ มันก็ใหญ่มาก อื้อหือ นี่ค่ะ นี่ โอ้โหย ถอนขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ ใหญ่ตาสะออนมากค่ะ นี่ เปื่อย เปื่อยละ ใช่หมดเลยอ่ะ ใช่หมดเลยอ่ะ มองไปนั้นก็ใช่หมดเลยนะคะนั่น เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เห็ดดำขาส้ม นี่ดอกหนาตึ๊บ หนามาก นู่นทางนู้นก็มีอีก เหลียวบ่เห็นค่ะ นี่ แล้วปริมาณมันก็เยอะมากนะ ถุงเอามาใบเดียว เต็มถุงแล้ว กลับ พอกระเป๋าสะพายก็มีนะคะ แต่ว่าก็เราก็จะไม่เก็บส่วนนั้น เอาใส่กระเป๋าสะพายเดี๋ยวมันเละนะคะ กระป๋องเก็บเห็ดหมู่ให้มากอะ บ่ได้เอามาหรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้เห็ดมานี่ก็ถือว่าอากาศดีมาเล่นป่านะคะ ดูสิ เห็ดชนิดเดียวกัน ที่ถ้าเรามาเก็บตอนซัมเมอร์ ตอนอากาศยังไม่หนาวเนี่ย เราก็จะได้ดอกเล็กๆ นะ โอ้โหย ไม่มีทากนะ แต่ทากก็ไม่เป็นไรนะ ชินละ ดึงออกมาอย่างนี้เลย เงาเป็นงูนออกมาเลยค่ะ มาเก็บให้ดูแล้วนะ ป้าอิ่มเอม นี่ โยนไปเลย เดี๋ยวค่อยไปตัดขานะคะ ไม่มีการว่ายูทูบเบอร์ไปเก็บเห็ดในป่าแล้วมากองทิ้งนะคะป้าน้อย แต่ก่อนไม่เยอะขนาดนี้ เน่าก็มี ห่างแล้ว นี่เดี๋ยวปาด ตาลายแล้วค่ะ นี่มีไปเรื่อยๆ นี่มันก็จะกลับคืนสู่ดินแล้วนะ ดูความขาใหญ่ ความขาใหญ่ของเขา ว้าว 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 เอาไปทำอะไรกินแล้วเนี่ย ใส่ทอดไข่เนาะ <laughs> แกงอ่อม โอ๊ย มันเน่า มันเน่าไหมคะ <laughs> อ่ะ เอาแต่ดอกตีนะคะ ขามันจะแข็งอยู่นะ แต่ว่าดอกมันจะไปทางเสียแล้ว เดินมาอีกก็เจออีก เห็ดที่กองไว้ก็ เดี๋ยวสิหลงทางนะคะ แต่ว่าป่านี่บ่หลงนะคะ เพราะว่าป่านี้ปาคุ้นเคย แต่ว่าถ้ามันมืดมาเราจะเกิดอาการแพนิคได้ เพราะว่าเรากลัวนะคะ ถ้ามันมืด ไปก็ละค่ะ ตัดขาเห็ดก่อน ค่ะ ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอาคลิปเห็ดมาฝากแล้วก็บรรยากาศในป่านะคะ ได้ถุงหน่อยนึงค่ะ กลับบ้านแล้ว บายค่ะ